สวัสดีครับ ผมโค้ชซุปนะครับจาก Songkhla FC Academy นะครับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อี พี ที่สี่นะครับที่จะให้น้องๆเนี่ยทำการฝึกซ้อมที่บ้านนะครับวันนี้เนี่ยจะมีสามแบบด้วยกันนะครับโดยจะเน้น ball filling นะครับการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับไปลุยกันเลยครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็มีลูกบอลนะครับแล้วก็ cone นะครับเราอาจจะใช้ขวดน้ำก็ได้นะครับโดยให้วางเนี่ยฝั่งซ้ายนะครับห่างหนึ่งก้าวฝั่งขวาห่างหนึ่งก้าวนะครับแล้วก็เราเอาลูกบอลเนี่ยถอยหลังหนึ่งก้าวนะครับแล้วก็วางเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมนะครับประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับอันแรกนะครับก็คือให้เราเนี่ยเริ่มด้วยการเหยียบบอลนะครับ พอครบสิบครั้งเนี่ยให้เราเคลื่อนที่ตัวเปล่าไปฝั่งซ้ายมาเหยียบสิบครั้งไปฝั่งขวานี่เท่ากับหนึ่งเซตนะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับว่าทำยังไง โอเคครับประมาณนี้นะครับอันนี้เท่ากับหนึ่งเซต ครับต่อมาแบบที่สองนะครับก็เริ่มด้วยการเหยียบบอลเหมือนกันนะครับจากตะกี้เนี่ยเราเคลื่อนที่ตัวเปล่าอ้อมหลักนะครับหรืออ้อมโคนนะครับรอบนี้เนี่ยให้เอาลูกบอลไปด้วยนะครับทำทีละฝั่งนะครับดูตัวอย่างครับ โอเคครับอันนี้คือแบบฝึกแรกนะครับ ครับต่อมาเป็นแบบฝึกที่สองนะครับเริ่มด้วยการเหยียบบอลนะครับแล้วก็วิ่งวนหนึ่งรอบแล้วก็มาเหยียบบอลวิ่งวนหนึ่งรอบแล้วก็มาที่ที่เหยียบบอลใหม่อีกครั้งนะครับจุดแรกนะครับเท่ากับหนึ่งเซต โอเคครับเดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับว่าทำยังไง โอเคครับอันนี้คือแบบที่สองนะครับอันแรกนะครับ โอเคครับต่อมาแบบที่สองนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยหลังจากที่เราเนี่ยเหยียบบอลเสร็จแล้วก็วนหนึ่งรอบเนี่ยโดยที่ไม่มีบอลรอบนี้เนี่ยให้เราวนหนึ่งรอบเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเอาบอลไปด้วยนะครับ โอเคครับอันนี้คือแบบที่สองนะครับ ที่มีบอล นะครับ โอเคครับต่อมาเป็นในส่วนของแบบฝึกที่สามนะครับรอบนี้เนี่ยให้เริ่มด้วยการเหยียบบอลนะครับแล้วก็วิ่งเคลื่อนที่นะครับเป็นเลขแปดนะครับมาที่จุดแรกนะครับโดยที่ไม่ต้องเลี้ยงบอลพาไปด้วยนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ให้เพิ่มบอลเข้าไปนะครับเป็นแบบที่สามนะครับที่มีบอล โอเคครับ อันนี้เท่ากับหนึ่งเซตนั่นเองนะครับ โอเคครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของแบบฝึกนะครับ อี พี ที่สี่นะครับ ของวันนี้นะครับ ก็คือจะให้เราเนี่ยมีทั้ง ball filling นะครับ มีทั้งการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับ น้องๆเนี่ยอย่าลืมเอากลับไปฝึกซ้อมนะครับ เพราะว่าการฝึกซ้อมเท่านั้นนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นได้นะครับ อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอนะครับ การฝึกซ้อมมาที่ Songkhla FC Academy กลุ่มใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมีรางวัลให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ